สวัสดีค่ะ คลิป2ก็ยังมีคำถามเหมือนเดิมนะคะ ว่าใครกันนะคืออีแม่ดาวอังคาร ตามที่จำเลยที่หนึ่งพูดถึงในคลิปเนี่ย ดิฉันสงสัยว่า จำเลยที่หนึ่งเขาพูดถึงใครเหรอคะ แม่ดาวอังคารที่ไม่ตั้งใจจะมีลูก เพราะว่า ไป บะบะโอบะแล้วคิดว่าผิดรูคิดว่าเป็นรูตูดอะไรแบบเนี้ย ดิฉันสงสัยว่าใครนะ ที่โดนจำเลยที่หนึ่งหมิ่นประมาทเอาขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่ควรเอามาพูดอย่างนั้นหรือ โดยเฉพาะตัวเองเป็นคดีความกันอยู่แถมตัวเองอยู่ในระยะประกันตัวสู้คดี ต้องตั้งคำถามว่าลักษณะการพูดถึง คู่กรณีแบบนี้เป็นการคุกคามหรือไม่ เป็นการทำให้โจทก์ได้รับความอับอาย คุกคามหรือไม่ เพราะถ้าปล่อยให้คนคนนี้อยู่นอกคุก เขาก็จะมีโอกาสไลฟ์สด แล้วก็พูดให้ร้ายใส่ความให้ FC เกลียดชังโจทก์ เป็นไปได้ไหม ว่าควรจะให้เข้าไปอยู่ในคุก สู้คดีในคุกดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหา เรื่อง หมิ่นประมาทหรือไปก้าวก่ายหรือไป ทำให้คู่กรณีกริ่งเกรง เดี๋ยวขอเชิญไปรับฟังด้วยตัวท่านเองและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองว่า กรณีแบบนี้ท่านคิดว่า เป็นอย่างไร
เพียงแค่แอะดาวอังคารนะครับ เลือกที่จะไปตำหนินะครับ เลือกที่จะไปตำหนินะครับ คนที่ส่งเอกสารนะครับ ว่าทำไมถึงไปส่งเอกสารที่นั่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งไลฟ์สดหรอกว่า ไม่มีทางจะไปเอา ไม่มีทางจะวิ่งรถไปเอาโอ้ยไม่นึกถึงสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนอ่ะ อยากให้เราดูแลลูกให้เนี่ย ไม่เคยเอ่ยปากสักคำว่าเราอยากจะดูแลให้หรือเปล่า มีแต่ขับรถไปถึงบ้านอ่ะดูลูกให้หน่อย จะไปทำงานจะไปทำธุระ เอาน้องมาฝาก นะสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ได้ ลุงรักลูกเรามากเกินไป ลุงรักลูกแม่มากเกินไป แม่ดาวอังคารพูดอย่างนี้นะ จะไม่ให้ลูกให้หลานรักลุงป้าได้ยังไงล่ะครับ เราดูแลเขาเหมือนอย่างกับลูกนะครับเปรียบเสมือนลูกนะครับ เอาใจใส่นะครับ เด็กที่เป็นผ้าขาวอยู่แล้วนะครับ เด็กมันรู้ว่าใครดีนะครับ ใครไม่ดี ใครจริงใจใครดูแลเขา เขาก็จะเกิดความสนิทสนม ไปไหนก็จะงอแงไปด้วย ไปไหนเขาก็จะอยากไปด้วย เพราะเราดูแลเขาดีนะ มันต่างจากผู้ให้กำเนิดนะครับ ผู้ให้กำเนิดนะครับ กำเนิดน้องออกมาเนี่ย นะได้ยินมาว่านะครับได้ยินมาว่าไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ได้ยินมานะครับ อันนี้เรื่องนี้เกิดที่ดาวอังคารนะครับ เรื่องนี้มันเกิดที่ดาวอังคาร อีแม่ดาวอังคารเนี่ยไม่ได้ตั้งใจบอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้น้องมาเกิดนะครับเออนะครับ มันหลุดมา ไม่รู้ไปทำมีท่าไหนนะครับ สงสัยคิดว่าแย่รูตูดมั้ง เผอิญแย่ผิดรูนะ
ก่อนที่อีฉันจะไปถึงเรื่องแย่รูตูดดิฉันขอพูดถึงเรื่องจดหมาย3ฉบับที่ไม่ยอมจบสักทีหนึ่ง เพราะว่าอีแตนโดนถล่มหนักก็เลยต้องให้ไอ้พวยเอ้ยจำเลยที่หนึ่ง ออกมาแก้แทนให้อีกแล้ว โดยที่จำเลยที่หนึ่งพูดว่าถ้าแม่ดาวอังคารแค่ไปตำหนิ คนที่ส่งจดหมายผิดที่ก็จะจบแล้วจะไม่เป็นแบบนี้ ถามว่าพวย ไปหลับหูหลับตาอยู่ตรงไหนไม่รู้เหรอว่า ต้นคลิปเริ่มแรกใครเป็นคนเริ่มก่อน เมียพวยค่ะอีแตนคนที่พวยบอกว่า ในสายตาของพวยแล้ว เป็นคนที่ดีที่สุดในตระกูลนี้เพราะว่าเกิดมาจากรูกระบอกเพราะว่ายายเลี้ยงมาไม่ใช่พ่อแม่เลี้ยงมาเลยเป็นคนที่นิสัยดีที่สุดแสนดีที่สุดในตระกูลนี้ เรื่องนี้ทางฝ่ายแม่น้องหรือคนอื่นๆอย่างพวกเราเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีการส่งจดหมายผิด แต่เรามารู้เพราะว่าอีพวกแอดมินของพวยเนี่ยไปที่นาดงดอกแล้วก็ไปนั่งกินอะไรกันแจ๊บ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 แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แทรกขึ้นมาว่าเดี๋ยวขอฝากตำหนิไปรษณีย์หน่อยนะเขาไม่ได้พูดคำว่าไปรษณีย์หรอกขึ้นต้นด้วยสระไอบริษัทส่งของอะไรเนี่ยขึ้นต้นด้วยสระไอ เสร็จแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยมีจดหมายและอีแตนมันก็ปึกพูดกี่รอบมันก็ไม่เข้าใจอะไรของมันก็ไม่รู้จนกระทั่งต้องมีการกระซิบกระซาบกันเบาๆว่าเป็นจดหมายของแม่น้องมาส่ง อีแตนเป็นคนพูดขึ้นมาว่าเป็นพัสดุเป็นกล่อง3กล่อง ทุกคนเลยเข้าใจผิดว่าอ้าวถ้าเป็นพัสดุมันต้องเซ็นรับ โดยที่ไม่มีการบอกตั้งแต่แรกว่า เป็นจดหมายที่ไปรษณีย์คนส่งเขาเอามาสอดไว้ในตู้จดหมาย มารู้พอมาเปิดตู้จดหมายมาเห็นคือถ้ามีการพูดเคลียร์ตั้งแต่แรกโดยที่แตนไม่ปึกแล้วออกมาพูด ให้เกิดประเด็นเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องนี้ค่ะ แล้วแตนเองเป็นคนบอกว่า ไม่เอาไปส่งให้หรอกนะให้มาเอาเอง แล้วก็ยังพูด เยาะเย้ยถากถางทำนองว่าไม่มีใครกล้าไปบ้านแม่ดาวอังคารแม้กระทั่งคนส่งของเลยมาส่งไว้ที่บ้านแม่นางเอก คนที่เป็นคนยั่วยุให้เกิดดราม่าอันนี้คืออีแตนค่ะอีแตนเมียคุณ เมียที่คุณเอาสันแข้งนาบสีข้างมันบ่อยๆอะไปนาบมันอีกสักทีดีไหม เพราะว่ามันปากอย่างนี้ไงมันตอหลดตอแหลอย่างนี้ไงเรื่องมันถึงเกิดขึ้น ทีนี้ถัดมาถึงเรื่องรูตูดล่ะ อ๋อก่อนจะไปรูตูด คุณบอกว่าแม่น้อง เอาลูกมาฝากให้เลี้ยงบ่อยๆเอาน้องชมพู่มาฝากให้เลี้ยงบ่อยๆ น้องชมพู่ ก็เลยติดคุณเด็กกับพอรู้ว่าใครดีเขาก็จะตามไปด้วย โถลูก คิดว่าเขาดีเหรอ เลยตามเขาขึ้นเขาไปต้องไปเสียชีวิตนะลูก จริงไหม คุณพาเขาไปได้เพราะว่าเขาคิดว่าคุณดีไงเพราะเขาคุ้นเคยกับคุณไง คุณก็เลยเอาไปทิ้งไว้บนเขาได้ไงใช่หรือเปล่า ดิฉันตั้งคำถามนะใช่หรือเปล่าเพราะคำฟ้องมันเป็นแบบนี้คุณแน่ใจเหรอว่าเขาเอาลูกมาฝากให้คุณเลี้ยงบ่อยๆ ถ้าดูกันตามภูมิประเทศนะคะ บ้านคุณตาคุณยายอยู่ปากซอยเขาจะถ่อไปทำไมถึงบ้านคุณ ฝากตากับยายซึ่งเคยเลี้ยงลูกคุณมาเป็นอย่างดีแล้วไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าคุณชมว่าลูกคุณเก่งลูกคุณดีนั่นน่ะตากับยายเขาเลี้ยงมานะคะ ไม่ใช่พ่อแม่มันเลี้ยงมา เด็กสองคนนั้นถ้าเหมือนพ่อแม่ละโอ้ยป่านนี้ เขาฝากตากับยายไม่ดีกว่าเหรอคะ ถึงว่าคุณจะได้รับเลี้ยงได้ดูแลพาไปเที่ยวบ้างคุณต้องนึกถึงว่าตอนที่คุณสองคนเอาลูกเล็กๆไปฝากไว้ให้ตายายเลี้ยงอ่ะ พวกน้าๆเขาช่วยเลี้ยงค่ะ เขาก็ช่วยเลี้ยงช่วยดูด้วย ไม่ใช่ตายายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ตอบแทนบุญคุณเขาบ้างแค่พาลูกเขาไปเที่ยวนิดๆหน่อยๆนี่ก็มานั่งทวงบุญคุณกันแล้ว ดิฉันเชื่อว่า พ่อแม่เขาน่าจะฝากลูกกับตายายมากกว่าจะไปฝากกับคุณเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะใครๆเขาก็รู้กันทั้งหมู่บ้านว่าคุณไม่ได้เลี้ยงลูกเองคุณทิ้งลูกเป็นว่าเล่น คุณจะไปไหนไปสนุกสนานตรงไหนกันต้องตัวติดกันทั้งผัวทั้งเมียไปแทงไฮโลไปยักษ์ผัวแทงเมียยักษ์กันอยู่อย่างนี้เขารู้กันทั้งหมู่บ้านค่ะเพราะฉะนั้นเขาคงไม่เอาลูกเล็กๆไปฝากคุณหรอกเพราะลูกคุณเองคุณยังไม่เลี้ยงเองเลย เอาละ ทีนี้มาถึงเรื่องรูตูดกันสักทีถึงสักทีและรูตูดเนี่ย ดิฉันถามว่า คุณเอาส้นตีนอะไรมาพูดแบบนี้พูดถึงผู้หญิงแบบนี้ หรือคุณ ที่เชื่อว่าลูกคนโตไม่ใช่ลูกคุณเพราะตอนนั้นคุณมั่นใจว่าคุณแยงรูตูดเมีย ไม่ได้แยงรูหอยเอาตรงๆกันแบบนี้ไหมคะเอาเปลือยๆกันแบบนี้ไหม ที่คุณพูดเนี่ยดิฉันถามว่ามันเป็นการคุกคามความเป็นแม่ของสาวิตรีไหม มันทำให้สาวิตรีเสียชื่อเสียงไหมทำให้คนมองว่าสาวิตรีเป็นแม่ที่ไม่รักลูกทอดทิ้งลูกไม่อยากให้ลูกเกิดมา แต่พลาดเพราะคิดว่าผัวแยงรูตูดแต่ที่จริงแยงรูหอย พูดกันแบบรุ่นๆอย่างที่คุณพูดนะ ดิฉันถามว่าการที่จำเลยเนี่ยประกันตัวออกมาแล้ววันนี้มันมีโอกาสแต่ก่อนก็เคยเล่านิทาน ถึงว่าถึงครอบครัวแซะครอบครัวสาวิตรี ตอนนั้นสมัยตอนนั้นทนายตั้มยังเป็นทนายให้อยู่ดิฉันได้ยินปุ๊บดิฉัน ไลน์หาทนายตั้มทันทีทนายตั้มโทรศัพท์ทันทีแล้วก็ลบคลิปทิ้งทันทีเหมือนกัน เพราะมันเป็นเรื่องไม่สมควรเราเป็นคู่กรณีกัน และคุณอยู่ในฐานะจำเลยที่เสียเปรียบมากกว่าคุณอยู่ในฐานะจำเลยที่ประกันตัวออกมาสู้คดี ถ้าคุณมานั่งพูดนั่งว่าฝ่ายโจทก์แบบนี้เขาอาจจะมองได้ว่าคุณคุกคามเขาทำให้เขาเสียชื่อเสียงถ้าคุณเข้าไปอยู่ในคุกแล้วสู้คดีจากในคุกมันจะทำให้คุณหมดโอกาสที่จะมานั่งไลฟ์สดแล้วก็ทำลายชื่อเสียงของเขา ดิฉันถามว่าคนอื่นๆเห็นว่าอย่างไรคะการที่จำเลยที่หนึ่งออกมาพูดว่าสาวิตรีไม่รักลูกไม่อยากได้ลูกคนนี้แต่มันหลุดออกมาเพราะสาวิตรีเข้าใจผิด คิดว่าโดนแยงรูตูด คุณคิดว่าประโยคนี้มันเป็นการคุกคามความเป็นผู้หญิงความเป็นแม่ของสาวิตรีไหมสมควรหรือที่จำเลยที่หนึ่งจะพูดแบบนี้กับสาวิตรีสมควรไหมที่สาวิตรีจะเรียกร้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง ดิฉันว่าจุดนี้ถอนประกันได้ค่ะ เพราะมันเป็นการดูหมิ่นเพศแม่อย่างร้ายแรง อ๋อและความที่จำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองเขารักกันมากตัวติดกันไปไหนต้องไปด้วยกัน ถอนประกันจำเลยที่สองด้วยก็ได้ค่ะ คลิปวันก่อนที่มาเล่าความเท็จ ว่าพ่อแม่ไม่รักลูกไม่รอพบศพลูก ไม่เอาบอลไปทาปากลูกไม่ยอมอย่างนู้นอย่างนี้กลัวความจริง จำเลยที่สองกำลังชี้นำให้ทุกคนเข้าใจว่า พ่อแม่นั่นแหละน่าสงสัยที่สุดเพราะพ่อแม่ดูแล้วไม่รักลูกไม่ทำตัวเป็นพ่อแม่ที่ดีดิฉันคิดว่าเป็นกรณีเหตุเดียวกันก็คือ ทำให้สาวิตรีและ อนามัยเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกมองว่าเป็นพ่อแม่ที่ไม่รักลูกไม่รอพบศพลูกมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดในความตายของลูก ดิฉันคิดว่าเหตุนี้ ก็สามารถจะถอนประกันจำเลยที่สองได้ด้วยเพื่อเขาสองคนผัวเมียจะได้เข้าไปอยู่ ในคุกอาจจะไม่ด้วยกันเพราะคนละแดน แต่ก็ให้อยู่ในสถานะเดียวกันเพราะความที่เขารักกันมากตัวติดกันนั่นเอง ขอให้สาวิตรีลองทบทวนดูว่าไปคุยกับทนายความดูว่านี่เข้าข่ายถอนประกันได้หรือยัง เพราะเขาคุกคามด้วยวาจาแบบนี้ทำให้สาวิตรีเสื่อมเสียถ้าไปอยู่ในคุกก็จะหมดโอกาสแปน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 มาตอหลดตอแหลกันอย่างนี้